ดูบรรยากาศที่บริเวณนี้นะคะในเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี เลยค่ะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นป้ายรถรางแล้วก็ป้ายรถเมล์นะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็น รถยนต์ส่วนตัวเดินรถทางเดียวด้านขวามือนะคะเลนสุดด้านขวามือก็จะเป็นเดินรถทางเดียวอีกเช่นกัน แต่ฝั่งที่ขาเข้ามาเนี่ยดูค่ะดูรถยนต์นะคะ หนาแน่นมากแล้วผู้คนก็เดินขวักไขว่ไปมาคนเยอะจริงๆนะคะ เรามองไปแล้วก็มองข้ามป้ายรถเมล์ป้าย รถรางไปโน่นก็จะเป็นท่าเรือ นะคะฝั่งโน้น ดูค่ะชมบรรยากาศใน ส่วนนี้ ผู้คนเดินไปเดินมาเยอะจริงๆเพราะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะแล้วโซนนี้ ร้านอาหารร้านกาแฟร้านขายเครื่องดื่มขายของที่ระลึกขายขนมหวานอย่างเงี้ยค่ะเยอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถ้าทางด้านซ้ายมือเดินไปเรื่อยๆ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งนะคะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนี้เท่าไหร่นัก นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้โซนนี้คนเยอะจริงๆแต่บางส่วนก็เดินลงไปที่ท่าเรือ หรือบางส่วนก็เดินกลับเข้ามาประมาณเนี้ยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห การจราจรหนาแน่นผู้คนพลุกพล่าน ก็เหมือนเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะคะก็จะประมาณเดียวกัน กรุงเทพบางโซนบางส่วนบางตอนบรรยากาศก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอิสตันบูลก็เป็นเมืองหลวงของประเทศตุรกีนะคะ การจราจรก็หนาแน่น อันนี้แค่โซนเดียวฝั่งเดียวนะคะ ดู โอ้หนาแน่นจริงๆทั้งคนจะข้ามถนนทั้งรถจะข้ามถนนทั้งรถจะยูเทิร์นกลับรถไปไปมาอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มีทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถตู้รถบริการรับส่ง คนต่างๆนะคะ เยอะจริงๆ เอามาดูตรงนี้ เดี๋ยว ฝั่งนี้รถจะไปทางด้านขวามือนะคะ ดูค่ะ โอ้การจราจรขวักไขว่จริงๆ <laughs> ดูรถจะยูเทิร์นก็มี รถจะข้ามถนนก็มีคนจะข้ามถนนก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ดูฝั่งโน้นรถติดเลยค่ะตอนเนี้ย ไปไม่ได้เลยเอาฝั่งนี้รถรางก็มานะคะ โอ้ดู อุ้ยสนุกสนานเลยค่ะ เราตอนนี้เรานั่งอยู่ที่บริเวณชั้นสอง ของร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์ป้ายรถรางตรงนี้แหละค่ะ แต่บรรยากาศก็ดี มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไปนู่นค่ะ ชมวิวทะเลวิวท่าเรือ แล้วก็ชมการจราจรที่สุดแสนจะ วุ่นวายอยู่บริเวณนี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆ ดูเพลินดี นี่ แป๊บเดียวรถรางขบวนต่อไปก็มาอะไรประมาณนี้ เยอะจริงๆนะคะ รถรางผู้โดยสารก็เต็มเนี่ยเห็นไหมคะ อาจจะเป็นช่วงเลิกงานก็ได้นะคะ เวลาที่นี่ก็ประมาณ ช่วงเวลาประมาณบ่าย สี่โมงเศษๆนะคะ เนี่ย ผู้คนออกมาเยอะจริงๆนะคะ แล้วเราสังเกตว่า คนที่นี่ ในช่วงค่ำจะออกมาเยอะมารับประทานอาหารก็เยอะมาดื่มกาแฟก็เยอะอะไรประมาณนี้ ว้าวแต่ดูซ้ายมือของเรามีรถบัสชมเมืองผ่านมาด้วยนะคะ ดูรถบัสคันใหญ่ๆเข้ามาถนนแคบๆนี่ค่ะ เนี่ยเป็นรถสองชั้นนะคะเป็น city tour หรือ Hop on Hop off ของเมืองอิสตันบูลนี่แหละค่ะ อย่างเรามาเที่ยวเราก็ใช้บริการรถ Hop on Hop off เนี่ยอยู่หนึ่งวันนะคะ แล้วก็มีนั่งเรือชมเมืองด้วยเราก็ใช้บริการไปแล้วนะคะ อยู่อย่างรถบัสชมเมืองในป้ายแรกของเขาอยู่ที่ท่าเรือนั่นแหละค่ะ ดูนะคะ มองไปด้านนี้ค่ะ คนก็ข้ามถนนรถก็ข้ามไปมา การจราจรหนาแน่นจริงๆนะคะ ที่ ในถนนบางส่วนบางตอน ของเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะ